วิธีผูกบัญชีธนาคารกับ Hive Project เพื่อรับรายได้กับ Hive World นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้สมัครลงทะเบียนเป็นสมาชิกนะคะกับ Hive Project เรียบร้อยแล้วนะคะะทีนี้เรานะคะก็จะต้องมาทำการผูกบัญชีธนาคารนะคะเพื่อที่จะรับรายได้นะคะจากทางระบบกันนะคะ อันดับแรกเนี่ยนะคะเมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่ ในระบบแล้วนะก็ให้เพื่อนๆนะคะไปคลิกนะคะตรงนี้เลยนะ นะตรงเมนูนะคะเพื่อนๆคลิกไปที่เมนูค่ะเสร็จแล้วนะคะก็ให้ทุกคนนะคะอ่าคลิกเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงรูปฟันเฟืองนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็เพื่อนๆเลื่อนขึ้นไปดูนะ นะคะตรงหน้านี้นะคะตรงหน้าของการตั้งค่าเนี่ยจะมีตั้งแต่นะคะในเรื่องของ การคัดลอกลิงก์นะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะเลื่อนลงมาอีกเราจะเจอนะคะในส่วนของ อ่าให้เรานะคะผูกบัญชีนะบัญชีธนาคารนะคะซึ่งเพื่อนๆนะก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะคะที่ Manage Bank นะคะแถวล่างสุด เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะระบบนะถ้าเผื่อสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ติดตั้งหรือว่ายังไม่ได้ผูกบัญชีธนาคารนะคะเขาก็จะให้ใส่ชื่อบัญชีธนาคารนะคะเพื่อนๆก็ทำการกรอกไปเลยนะคะเป็นภาษาไทยนะ นะคะแล้วก็ ชื่อนะคะชื่อบัญชีธนาคารนะคะก็ให้ตรงกันกับนะบุ๊กแบงก์ของเรานะเสร็จแล้วก็นะคะเป็นหมายเลขบัญชีธนาคารนะก็กรอกข้อมูลให้ตรงนะคะจะใช้บัญชีธนาคารอะไรนะก็ สามารถที่จะผูกได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็กดนะคะไปที่ตรง Submit เลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้ค่ะ คลิกไปที่ Submit นะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะเรียบร้อยก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ โอเคนะคะก็คลิปนี้นะคะก็แบ่งปันประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงอย่าลืมนะคะกดนะ Subscribe แล้วก็กดติดตามครูพี่อ้อย Channel ไว้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวครูพี่อ้อยจะเอานะคะช่องทางต่างๆนะคะในการสร้างรายได้มาแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะส่วนใครที่สนใจนะคะที่จะ สมัครนะคะลงทะเบียนกับ Hive Project นะคะเพื่อสร้างรายได้ด้วยกันเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์สมัครที่ครูพี่อ้อยจะฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็เราจะมีห้อง Open Chat นะคะให้เพื่อนๆเข้าไปร่วมพูดคุยกันด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดโอเคด้วยนะคะเพื่อนๆอ่าครูกดเลยนะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ